สวยโสดรวยมาก นางเอกซุปตาร์ประกาศขายตึกฟันกำไร แปดสิบ ล้านบาท ตามรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ซงเฮเคียว เพิ่งขายอาคารของเธอในซัมซองและทำกำไรมหาศาล ซงเฮเคียวซื้ออสังหาริมทรัพย์คืนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยมูลค่า ห้าพัน ล้านวอน หรือประมาณ สามจุดแปดสอง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านเก้าแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท เธอวางแผนที่จะขายอาคารดังกล่าวในราคา แปดจุดสอง พันล้านวอน แต่ล่าสุด สุดท้ายเธอก็ได้รับเงินจำนวน เจ็ดจุดเก้า พันล้านวอนจากผู้ซื้อ ดังนั้นซงเฮเคียวจึงทำกำไรได้ สองจุดเก้า พันล้านวอน หรือประมาณ สองจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยล้านบาท และมีรายงานว่าผู้ซื้อเป็นภรรยาประธาน ซี อี โอ ของบริษัท เอช เค Property เธอซื้ออาคารนี้เมื่อต้นเดือนเมษายนปีนี้